สวัสดีครับกับสวัสดีอยู่กับผม NZero One อีกตามเคยนะครับผม วันนี้จะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment FC BARCELONA ให้ชมอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับผมยังใช้เป็นทองแมทเดย์อีกเช่นเคยครับ นี่เพิ่งเล่นจบเลยครับผมไปรับให้ดูดีกว่า ก็ EP ที่แล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้พากย์ครับผม อันนั้นคือ ID ทดลองของเพื่อนผมนะครับ ก็เพื่อนผมเขาก็ กดอัดคลิปครับผมแต่ เขาไม่ได้เปิดเสียงในเกมครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม มาครับ ID นี้ก็เป็น ID ของผมนะครับผมเป็น ID ที่2ครับ ไปดูสูตรของเรากันดีกว่าครับผม เช็คข้อมูลโยฮันครับครับผม2ครั้ง ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ไปเช็ค ดิเอโก้มาราโดน่าครับผมเช็คข้อมูลด้านในเช่นเคยครับ1ครั้ง แล้วก็เช็คลิโอเนลเมสซี่ครับ1ครั้งครับผม แล้วก็ตบท้ายหรือปิดท้ายด้วยอังเดรสอิเนสตาครับผม2ครั้งครับ ก็เป็นอันจบสูตรครับผม ก็ถ้าใครได้ก็ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็จะครบ600ผู้ติดตามแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ เดี๋ยวถ้าครบ600ผู้ติดตามผมจะมาทำคลิปแจก ID เช่นเคยนะครับ ใครอยากได้ก็ รอดูคลิปเลยนะครับผมช่วยกันกดซับกันเยอะๆครับผม บอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาช่วยกดซับกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณมากๆครับ ประมาณนี้ครับผม งบผมก็200ครับผมเพราะไปเล่นแมทเดย์มาครับ นี่ครับ ก็ถ้าสูตรของผม ไปเข้าของช่องใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีแบบผมแค่แบบ กดเล่นนะครับแบบลองกดดูครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกครับผม แต่พอมันออกมันก็เลยผมก็เลยเอามาให้ทุกคนดูกันในคลิปนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างในการ สุ่มนะครับผม ครับ ครั้งแรกยังไม่ออกครับผม ได้ใครครับ เท้าซ้ายมาโอ้โหลิโอเนลเมสซี่ครับผมจากบาร์เซโลนาครับ บอลดำครับผม มีโอกาสลุ้นครับโอกาสลุ้นเหลืออีกรอบสุดท้ายครับผม รอบที่2ครับ นี่ครับลิโอเนลเมสซี่ ไปครับร้อยสุดท้ายครับผม ทองแมทเดย์นี่ขลังที่สุดแล้วครับผมผมได้มาหลาย ID แล้วครับ ส่วนมากที่ได้มา100 200ทองในคลิปของผมก็ จากแมทเดย์ทั้งนั้นเลยครับผม ไปครับสูตรแบบเดิมแล้วครับผม โยฮันครับ2ครับ มาราโดน่า1เมสซี่1เอเนสตา2ครับผม ช่วงนี้ผมก็จะ พยายามทำคลิปให้เยอะๆนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นรีวิวทีมใหญ่ของผมนะครับ รีวิว ID ผมเองครับผม ก็ถ้าใครดูก็ขอบคุณด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับผม ก็พวกคลิปใหม่ๆก็อาจจะยอดวิวน้อยครับผมเพราะผมอาจจะแบบห่างหายในการทำคลิปนานครับ คนติดตามคนดูผมก็เลยน้อยลงครับก็ไม่เป็นไรครับผมจะสู้ต่อไปนะครับผม คนที่อยู่กับผมตลอดตั้งแต่แรกๆจนถึงวันนี้ก็ ขอบคุณครับผมที่อยู่กับผมอยู่เคียงข้างผมตลอดครับ นี่ครับผม อังเดรส อิเนสตาครับ ก็ยังใช้ เป็นกดทราย5วิเหมือนเดิมครับผม ตรงนี้รอสัก3วิครับผมแล้วก็กดตรงนี้5วิครับ3 4 5ไปครับ นี่ครับผมโอ้โหสีชมพูออกอย่างนี้ครับ สวยๆแล้วครับผม เท้าขวามา ใครครับ ใครครับครับหรือเปล่า โอ้โห อังเดรส อิเนสตาอีกแล้วครับผม EP ที่แล้วก็อิเนสตาครับผมแต่ดีอยู่ครับ ID นี้ผมยังไม่มีครับผม แต่ ID เพื่อนผมก็เขามีอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดให้เขาไปครับผม100เดียวของผมก็200ครับผมแต่งอิเนสตาครับผม ก็ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมอีกเช่นเคยนะครับ ใครเข้ามาดูครั้งแรกก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์ให้ด้วยครับ ไปครับไป นี่ดีกว่าไปครับใช้การ์ด training ให้พี่อังเดรส อิเนสตากันดีกว่าครับผม ตัวนี้ก็ stat 95 นะครับใช้โมเดลได้ 97 ครับผมแต่ไปยืน MF ก็ได้ stat อยู่ที่ 98 ครับตัวนี้เล่นดีอยู่นะครับผม ผมเคยลองทดลองเล่นแล้วครับใน ID เพื่อนครับผมตอนนั้นยังไม่มี ตอนนี้ใน ID ตัวเองก็มีแล้วครับก็ดีใจครับผม แต่ใจจริงนี่อยากได้ยูฮันครับครับ นี่ครับเนี่ย เพิ่งเล่น matchday เลยครับผมฟูลแมนยูครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับ เดี๋ยวจะมี EP หน้าหรือ EP ต่อๆไปก็รอติดตามช่องผมได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกัน EP หน้าครับผม บาย